ทีนี้เรื่องอันนี้ประเด็นอันนี้สำคัญพี่ก้อง
อืม
คือเมื่อวานเนี้ยจะ พี่ถึงบอกว่าข่าวนี้เอาไว้ก่อนให้มันออกมาก่อนดูซิว่าจะว่าไง
อ่า ไอ้เงินหมื่น
ไอ้เงินหมื่นเฟสที่2เฟสที่1เนี่ยกลุ่มเปราะบางเสร็จไปแล้ว145,000 ล้านบาท
อืม
ใช่ไหมในจำนวนนี้เนี่ย 30,000 กว่าล้านบาทมาจากงบกลางที่เหลือคืองบกู้
เงินกู้
ของงบปี67แล้วทีนี้เฟสที่2คือเราจะต้องทำให้ได้เนื่องจากว่าถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยกกต.จะมาแดกเรา
อืม
จะมาหยุมหัวเราจะมากินหัวเรา เพราะฉะนั้นเราต้องฝืนทำให้ได้แต่เราไม่มีเงินเราไม่มีบล็อกเชนเราไม่มีคริปโตคือระบบที่คิดมันไปไม่ครบเครื่อง พอระบบที่คิดมันไปไม่ครบเครื่องแล้วรีบเอาออกผีผลามมาออกมาเลยเนี่ยการเมืองแบบนี้มันใช้ได้ไหมพรรคการเมืองแบบนี้มันใช้ได้ไหมอ่ะมันใช้ไม่ได้
อืม
คือมันคิดไม่จบอ่ะพี่กอง
คิดไม่ครบคิดไม่ครบถ้วน
ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เขาก็จะเอาเข้าที่ประชุมครม.ใช่ไหมเพื่อของงบประมาณเรื่องเงิน10,000
ครับ
บาท ที่จะให้กลุ่มอายุ60 ปีขึ้นไปที่ไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มที่ 1 60 ปีที่ยากไร้อ่ะแล้วไม่มีสมาร์ทโฟน
อ่า
อันนี้ก็จะประมาณ 40,000 ล้านบาท
อืม
ปรากฏว่ายังไม่เข้าครม.เผ่าภูมิเด๋อเลยออกมาแบบหน้าเจือนเลยบอกว่ายังมีเรื่องกรอบของกฎหมายที่จะต้องพิจารณารายละเอียดให้รอบคอบ คนก็ไปถามนายกรัฐมนตรีนายกก็ท่องมาแบบเผ่าภูมิเหมือนกันว่ามันมีข้อค้างคานิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายซึ่งจึงยังทำให้เรื่องเฟสที่2ให้ 10,000 บาทกับคนอายุ 60 ปีที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เป็นกลุ่มเปราะบางที่ไม่ซ้ำกับกลุ่มเปราะบางเฟสที่ 1ซึ่งยังเข้าที่ประชุมครม.ไม่ได้เพราะยังขัดข้องเรื่องกฎหมาย
อืม
มาวันนี้กรุงเทพธุรกิจค่ะเขาก็บอกเปิดเบื้องลึกแพทองธารสั่งถอนวาระแจกเงินหมื่นเฟส2กฤษฎีกาท้วงค่ะข้อกฎหมายคือแพทองธารคงไม่ได้สั่งสอนหรอกกรุงเทพธุรกิจแกก็คงจะเขียนว่าแพทองธารสั่งถอนนะแต่จริงๆแล้วข่าวจริงๆเนี่ยมันคือเปิดเบื้องลึกทักษิณสั่งแพทองธารถอนวาระแจกเงินหมื่นเฟส2อันนี้ถูกต้อง
อืม ถูกต้องแพทองธารจะไปรู้ว่าอันนี้ควรถอนไม่ควรถอนเหรอ
ค่ะเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ รายงานข่าวจากกระทรวงการคลังบอกว่าวาระนี้ถูกถอนออกจากที่ประชุมครม.ทั้งที่ถูกบรรจุแล้ว
อืม
ถูกบรรจุเป็นวาระเพื่อพิจารณาในที่ประชุมครม.ของวันที่3 ธันวาคมแล้วเนื่องจากถูกเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาทักท้วงให้ไปตรวจสอบข้อกฎหมายชัดเจนก่อนซึ่งรัฐมนตรีที่เข้าร่วมประชุมส่วนใหญ่ก็ฟังแล้วไม่เข้าใจว่าเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นอะไร อย่างไรก็ตามก่อนที่วาระนั้นจะถูกถอนออกไปกระทรวงการคลังเตรียมนำข้อเสนอให้ครม.พิจารณาโดยระบุว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกรอบหลักการในการดำเนินการดิจิตอลวอลเล็ต ตามมติครม.เมื่อ 23 เมษายน 67 โดยมีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของกรอบดำเนินโครงการเติมเงิน10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตให้เฉพาะ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จากการสนับสนุนวงเงินสิทธิ์ 10,000 บาทสำหรับซื้อสินค้ากับผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเป็นการจ่ายเงิน 10,000 บาทโดยไม่กำหนดเงื่อนไขในการใช้จ่าย การขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 งบกลางรายการค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งระบบเศรษฐกิจไม่เกิน 40,000 ล้านบาท คือขอจากงบปี 68 และงบกลางเอามารวมกัน
งบ เป็นงบกลาง
40,000 ล้านบาทแล้วให้กรมบังคับคดีกำหนดแนวปฏิบัติเพื่ออนุญาตให้คนล้มละลายหรือผู้ถูกพิทักษ์ทรัพย์ เข้าร่วมโครงการได้
ไปเปิดบัญชีอะไรได้
ไปเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารและถอนเงินได้ เพื่อรับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุได้แล้วเบิกถอนไปใช้จ่ายได้ กฤษฎีกาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงโครงการต้องรายงานครม.ก่อน เขาก็บอกว่าคณะกรรมการกฤษฎีการะบุว่าการทักท้วงข้อกฎหมายให้ครม.รับทราบนั้นคือเรื่องในกรณีที่ว่าคลังเสนอให้ครม.พิจารณากำหนดให้โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของดิจิตอลวอลเล็ต และมันเป็นนโยบายที่รัฐบาลแถลงต่อสภา ก็มาขอความเห็นชอบ เรื่อง10,000 บาท
อืม
เข้าใจยังกฤษฎีกาบอก
เข้าใจแล้ว อ่า
เฮ้ย
นี่คือมันเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์อ่ะ
<laughs> หมดเลย
มันเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์คุณจะไป
ไม่ใช่อย่างที่แกประกาศไว้ในสภา
อ่า
ไปดูข้อกฎหมายก่อนเนื่องจากมติครม.เมื่อ 23 เมษายน 67 ให้ความเห็นชอบหลักการกรอบหลักการโครงการเติมเงิน10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำรายละเอียดในส่วนที่เป็นข้อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณา ยังไม่ปรากฏว่ามีการเสนอให้ครม.พิจารณารายละเอียดของโครงการตามมติครม.เลย โครงการนี้มีรายละเอียดบางประการแตกต่างไปจากหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในกรอบเดิม ทั้งนี้เนี่ยให้ทำแผนใช้จ่ายงบประมาณเสนอครม.ก่อน นอกจากนี้การขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 และงบกลาง 40,000 ล้านบาทโดยจัดสรรให้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังสำหรับดำเนินโครงการเป็นการขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลางที่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนพรบงบประมาณ 61 ระเบียบว่าด้วยงบรายจ่ายค่าใช้จ่าย ซึ่งกำหนดให้หน่วยที่รับงบไปเนี่ยจะต้องได้รับอนุมัติจากครม.ให้เป็นหน่วยงานดำเนินการและหน่วยรับงบประมาณต้องจัดทำแผนการปฏิบัติการสรุปคืออย่างเงี้ยเข้าใจละ คืองบจาก 68 และงบกลางหน่วยงานใดที่ต้องเป็นคนจัดการเรื่องงบนี้ คืออันนี้ไม่ใช่กฤษฎีกาเราบอกว่า1นี่ไม่ใช่ดิจิตอลวอลเล็ต
อืม เองขอไว้อีกแบบนึงอ่ะ
คือเหมือนกับว่าเราตัดเสื้อขอตัดเสื้อสูทนะแต่ขอเปลี่ยนเป็นตัดกระโปรงแสก
อืม อืม
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
แกต้องไปทำเรื่องตัดกระโปรงแสกมาใหม่
อืม
และกระโปรงแสกไม่ใช่ดิจิตอลวอลเล็ตเพราะฉะนั้นไอ้ นโยบายที่แกเสนอต่อกกต.และหาเสียงกับประชาชนไว้ตรงจุดนี้ยังไม่ครบนะเพราะแกจะไปตัดกระโปรงแสก
อืม และที่สำคัญแถลงต่อสภาด้วยเพราะฉะนั้นมันผูกมัดคือไม่ได้ผูกมัดเฉพาะตัวเลขนะ
ใช่ ใช่
ผูกมัดรายละเอียดการจ่ายวัตถุประสงค์อะไรต่างๆด้วย
ใช่ ใช่ใช่ทีนี้เขาเลยบอกว่าหน่วยงานอันเนี้ยไม่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลวอลเล็ตนะหนึ่งกฤษฎีกาบอกสองถ้าจะทำเรื่องนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ละหน่วยงานไปทำแผนมา
อืม
แล้วเสนอผ่านขั้นตอนไปจนถึงครม.
อืม
มันก็เลยผิดไปหมดไง
อ่า
ก็ต้องถอยออกมาดีแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเนื่องจากกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำครั้งที่3 คือเราจ่ายครั้งที่1
อืม
2 3เยียวยา
พวกที่ยังไม่ได้ผูกเงินกับพร้อมเพย์อะผูกบัตรประชาชน
ที่ไม่ทัน ครั้งที่ 3คือ19ธันวา
อืม
ให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่จ่ายเงินยังไม่สำเร็จใช่ไหม ดังนั้นมันจึงอาจจะซ้ำซ้อนคลาดเคลื่อนในข้อมูล ก็เลยให้กระทรวงการคลังเนี่ยไปดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อน แล้วค่อยมาว่ากัน สรุปคือโครงการที่แกจะเสนอไปเรื่อง 10,000 บาทให้กับคนอายุ 60 ปีเนี่ยไม่ว่าจะมีสมาร์ทโฟนหรือไม่สมาร์ทโฟนเนี่ยแต่เป็น 60 ปีเปราะบางที่ไม่ซ้ำกับเฟสที่ 1 และเป็น 60 ปีที่ไม่ได้บอกเลยว่าอยู่ในที่ลงทะเบียนแล้วหรือยังเพราะถ้าอยู่ในลงทะเบียนแล้วมันไปแล้วไงใช่ไหม มันซ้ำแล้วไงเพราะฉะนั้นมันจะเป็น
อืม
60 ปีชุดใหม่ถูกไหม ดังนั้นกฤษฎีกาบอกว่านี่จึงไม่ใช่ดิจิตอลวอลเล็ต เพราะฉะนั้นแกจะทำอันนี้ใหม่แกต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่โครงการนี้ใหม่ขอกู้เงินใหม่ทั้งคลังทั้งปี
อืม
68 แล้วก็ส่วนกลางไปทำมาใหม่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็อย่าเพิ่งทำตอนนี้เพราะแกกำลังจะทำโครงการ Re-entry 19 ธันวาคมสำหรับเฟสแรกที่ยังจ่ายไม่เสร็จ
ครับ
เพราะเขาจะเยียวยาครั้งที่ 1 2 3 3 ครั้งที่ 3 ใน 19 ธันวา เสร็จเลยเมื่อวานถอยกรูดเลย
คือเงินคุณผู้ชมต้องเข้าใจแบบนี้เงินหลวงเนี่ยมันมีการใช้จ่ายมันต้องมีระเบียบ
การเบิกจ่ายใช่
มีข้อกำหนดนะ โครงการนี้ใช้เงินเท่านี้ล้านเท่านี้ล้านเนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์อะไรมีตัวชี้วัดอะไรนี่ถ้าจะเปลี่ยนเหมือนที่ปองบอกอะถ้าจะเปลี่ยนจากซื้อไอ้สิ่งกอไก่ไปซื้อสิ่งขอไข่
อืม อ่า
ภายใต้งบประมาณเท่านี้เนี่ยไม่ใช่จะทำได้เลยนะคือคุณไม่ได้เอาเงินจากตู้เซฟของทักษิณมาแจกชาวบ้านอย่างนั้นทำอย่างไรก็ได้ถูกไหมเปิดเซฟจันทร์สองล้านเอาหยิบเงินมา40,000
อ่า ใช่
ล้านสิ ลูกน้องนะเอาไปแจก่เฮ้ยไม่เอาละเปลี่ยนเป็นแจกอย่างงุ้นทำไปเลย
ใช
แต่นี่เงินภาษีประชาชนเขามีกฎหมาย
ค่ะ
นะ ว่าด้วยการพัสดุว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างว่าด้วยพรบการใช้จ่ายเงินงบประมาณต่างๆเนี่ย
ค่ะ
วันเวลาจะทำงบประมาณเนี่ยเขาถึงถือว่าเป็นกฎหมายไงร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ค่ะ
ไส้ในมันจะมีโครงการนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
ค่ะอืม
นะนี่คุณ นี่ถึงบอกทีมกฎหมายเนี่ยหลังรั่วเลยนะ หลังรั่ว
จริงแปลกมากนะ
เออ
คือแปลกมากตั้งแต่ดิจิตอลวอลเล็ตแล้วพี่ก้อง ตอนที่นั่งคิดดิจิตอลวอลเล็ตแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ที่เราจะเอาเงิน600,000 ล้านบาทยังไม่นับถึงเรื่องทำระบบนะอีกแสนล้านคือ 700,000 ล้านบาทมันเทียบเท่ากับโครงการจำนำข้าวเลยนะ
อ่าอ่า อืม
และเอาไปแจกคนทั่วประเทศโดยที่ไม่ต้องดีแคร์ความยากจนอ่ะ
จำนำข้าวเนี่ยมันได้ข้าวเน่ามาให้ดูต่างหน้านะ
เออ
เอออันนี้ไม่รู้อะไรเลยนะ
เออแล้วแจกกันกระจายแล้วบอกว่าจะเกิดพายุหมุน
<laughs> เออ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเนี่ยนะรู้ไหมว่าคลังเนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญมากนะ
อ่า
ถ้านายกไม่อยู่เนี่ยนะ รัฐมนตรีต่างประเทศต้องดำเนินการแทนนะสมัยก่อนไม่ใช่รองนายกนะ
อ่าอ่า
ถ้านายกไม่อยู่ต้องต่างประเทศถ้าต่างประเทศไม่มีอันเป็นไปคลังนะจ๊ะเป็นคนดูแลประเทศนะจ๊ะไม่ใช่รองนายกนะจ๊ะเขาตั้งเอาไว้เทกระโถนนะสมัยก่อนนะรองนายกนะสมัยนี้
อืม ไม่มีคนอยากเป็นหรอก
สมัยนี้ต้องไปคีบหนีบกับแบบไอ้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคนะ
อ่า
คือตำแหน่งคลังเนี่ยสำคัญมากคุณพิชัยเนี่ยออกมา present เลย ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจะเกิดพายุหมุน4ลูกและตั้งแต่คุณพิชัยถุยน้ำลายออกไปเนี่ยนะคะจนถึงบัดนี้มันยังไม่ออกมาเลยแม้แต่ลูกเดียว จริงๆจะว่าไปนะไม่ออกมาแม้แต่ผายลมท่าน
อืม
เสียงผายลมท่านเนี่ยก็ยังไม่มี มันไม่ใช่พายุหมุนแล้ว ไอ้ที่แจกไปเนี่ยแค่เสียงผายลมท่านเนี่ยก็ยังไม่ได้เลย
เป็นหย่อมความกดอากาศ
เพราะว่าคนแก่เนี่ยใช้น้อยไง
<laughs> เออใช่
สิ่งเดียวที่เศรษฐาพูดถูกที่สุดที่เถียงกับผู้ว่าแบงค์ชาติก็คือว่าปอบางไม่ให้อ่ะ
อ่าอ่า ต่อมามันก็ใช้ตังค์
ปอบางไม่ให้ตังค์เศรษฐาพูดถูกอันนี้เป็นสิ่งเดียวที่เศรษฐาพูดถูกที่สุดในชีวิตของเศรษฐา
ที่เหลือผิดหมด
ที่เหลือผิดหมด แล้วโดนเขาหลอกอีกด้วยช้ำใจไหมล่ะ